มาบ้านเราอีกแล้ว
สาธิตมากินเมียงเด้อเนี่ยเมียงก็ปุ่นน้ำกันเด้อเนี่ยแซ
แอม ระวัง่ก้างนะลูก
บแซ่บ
ดูก้างเอง เอาใส่เลย
ไม่เอา
ไม่เอาคืนยายมา
เมี่ยง เมี่ยงปลาทู
หนูเอา
ครับพี่น้อง
อีบาบ่กิน
FC
ปลาทูหัน
ว่าประเทศฝั่งลาวพมินพม่า
แกให้บ่กินเจ้า
มื้อนี้ร่วมญาติกินกันมื้อนี้
อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกาครับ
อืมร่วมญาติแตกไปจั่งซั่นล่ะ
อืม ร่วมญาติวันหยุดกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาไป
เดี๋ยวงานถูกข่อยงาน
รวม ญาติเอ่อวันหยุดกินอั่น
เอาใครทอดไม่กินอย่างสองอันลูก
เมี่ยงปลาทูอืมพุ่นน่ะผักก็โอ้
โยงเว้าม่วน
ยกยกสวนไปเลยครับพี่น้องเบิ่ง
ก็ได้ที่ยูทูบสมัครแล้วก็ปิดไป
อืม ปลาทูมีแต่ตัวบักใหญ่
เว้าคำสุบ่สุภาพ
กินอีหลากิน
สงสัยเครียดให้แม่ปลาทูหน้างอแล้วแยงอยู่
มามันสุกี้พัง ฮะ
ครับเอ่อหันมาครับ
ปัจจุบันมา
ตั้งแต่อายดอกกินข้าวไม่ได้กินน้ำเสียเขาเจ้าต้องมากินแซ่บ
อืม กินได้หลายครับ
กูเห็นเขาป้อนหัวประตูใส่หยำกลมกลมจ้ะ
อืม
เอาเข่าไม่ไปในปะจานเข่ามายืนมาพี่ในปะ
นี่บ่
จ้ะ
บ้านของเอี่ยม
บอกของพอมัน
เออมันจะกินต่อ
เขาวางไว้นะให้เขาเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเขาก็มาดิแอมมาจะกินปลา
อันนี้
กินกันครับพี่น้องเอ้ย
ทูมันก็แกะนั่นมันยังบ่เอาเลย
ตั้งกล้องไว้มันจบแล้วตัว
มันมากินเขา
เนี่ยกินอยู่เนี่ย
อืมยายแกะให้ไม่เอาโอ้มึงบ้าเนาะ
เดี๋ยวมันก็แกะของมันเอง
แกะ
แจว
นะปล่อย
เอง
เอง
มัน
แกะเอง
แจวเอง
บ่แม่นกูบ่ถึง
โตแล้วโตแล้ว
โตแล้ว
กวนมันกวนกวนมันกวน
กวนปีบ่า
กวนมันที่อ่ะเนี่ยมันบอกแกหายแหวแกดีกว่า
ไปยังก็ คลิป
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
คลิปเพิ่นคลิปเพิ่นบอกว่าหยังก็เน้นมาแม่มาอันนี้ยังก็
มาตักมา
ฝึกอันมาฝึก
อืม
มาสวดมนต์น่ะนะ
อืม
อันกินข้าวก้อนได้บ่หิวเพิ่นว่า
อืม
กินบ่ได้ฉันได้แต่น้ำเด้อเพิ่นว่า
อืม
กินบ่ได้จีว่าซั่นเน้นถามหลวงบ้าง
อืม อืม
อันมาม่าก็กินบ่ได้ติหลวงพี่เพิ่นว่าเอาหลวงพี่คือกินได้ซั่น
ป้า ป้าเราขอใบตะพูหน่อยกัน
น้ำจิ้มไปแซ่บกูทดลองก่อน
ค่ะ คุณค่ะ
สูตรใดเป็นสูตรใดเด้อนี่สองสูตรสามสูตรเด้อน้ำจิ้มพี่น้องเลย
ยายยงก็ยายพา
นี่เผ็ดไหม ไอ้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ยายพาก็ยายยง
ไม่เผ็ด
แก้มแดงจมูกแดงเว้ยนะ
แม่ชิม
ตาแดง มันคนขาวเด้มันคือเฮา
ย่ายขายเป็ดพะโล้
มันหยังเนาะ
ย่ายเห็น
ตกมาใส่หัว
ย่ายขายเป็ดพะโล้ว่าหลานเธอว่า
โทรศัพท์แตกซะเนาะ อืม
มันก็โตขึ้นก็สวยจังขาวนะ
อืม ไปกะยองนะพี่นาย
แต่ตอนเป็นเด็กไม่เห็นขาวอย่างนี้กันว่ะอืมเขาก็สวยตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
มันเป็นเด็กไม่เห็นขาวอย่างนี้กัน
มันบ่เห็นดิเนาะ
ปลามันก็ดิ้นออกจากถ้วย
มันอยากเจ้ากินมัน
เอาอีกใบจะพูดเธอ
เรื่องนี้
มันแมวแอมลากกันกิน
ใบจะพูดป่ะ
อืมมาหาไป
เอาอีกใบหนึ่งอ่ะ
กินไม่เพียง
นั่นแหละกิน
อืม
เป็นยา
อืม
เจ้าผู้ใดเลือดจางกินใบชะพูก็ได้เด้อ
เขียวหยัง
กินนี่แหละเลือดจาง เห็นแต่กินแม่มันก็กิน
เดี๋ยวกูจางบ่เชื่อกูกินน้ำปลาได้หลายๆเอาพอแล้วล่ะของไอ้ผ้ากัน
เอามากินแต่แม่น่ะทายแต่ยูทูบอยู่หันแล้วก็เบิดก่อนที่เช้า
โอ้ยบ่เบิดก็กินตัวเดียวแล้วก็อิ่ม
ลูกมาแบ่งเหรอมาไหนมาน้ำเขายกมาลูก
เนี่ย
เรื่องเยอะไอ้หน่อยทุ่ม
มันก็ไม่
ปิดได้ยัง
ใส่
เออปิดแล้ว
นอนเหรอพี่โอ๊ตฮะนอนเหรอ
ระวังระวังโทรศัพท์ร่วง
มันอิ่มแล้วกัน
นอนเหรอ นอนเลย
ไม่ง้อยมันกิน
นึกว่าไม่ได้กิน ไม่กินแล้วอิ่มวายช้อนกลางกลับไปแล้ว
บ่ได้เอามามั้ง
การกลับไปแล้วเดี๋ยวเอาบักนั้นรัก
งานนี่ก็ขวดจะออกมาอีกแล้ว
โอ้ยได้ซ้ำได้ซ้ำนั่นมากิน
พี่น้องกินเมี่ยงปลาเผาพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
อย่างปลาทู
กินเมี่ยงเมี่ยงปลาผู้เมี่ยงเมี่ยงปลาเผา
ปลาเผาห้า
เอาผักกันไหม
แซ่บแซ่บ
เหลือ
เอาประจวบไปใส่ป้า
เห็นไหม
มันหนีกล่องมันยังไง
อะไรวะ
กินให้อิ่มเลย
ไม่โดนป้า กินเลยพ่อมาทางนี้แล้ว
ก็ปล่อยลูกแต่กล้องมันลูกอะไรงามกว่าเขาอีกต่างหาก
โอ้ยมันจะได้ผัวของเขาสิไม่ได้ออกกล้อง
ไม่โดน กินเลย
ถ้าแต่ผัวฝรั่งมักรักแคทมาอีก
ไม่โดนหรอก เห็นแต่พ่อเป็น
สนใจน่ะ
เอาฝรั่งบ่
ติดต่อคนนี้ให้หน่อยนะน่ะ ให้นั่งกินอยู่น่ะว่า
อืมเยอะแยะฝรั่งแซ่บมาก
อ้าวมันจริงหรือเปล่าล่ะ
เว้าไทยยังเว้า
หาหลอก
จ้าป้าขอบคุณค่ะ
บ่เป็นได้ไปเว้าฝรั่งกับมันอีกก็ได้สิฮู้เรื่องกัน
อืมฝรั่งจริงหรือฝรั่งปลอมอ่ะ
เหยียบมาหนูกินไหมหนู
ต้องไปฝึกน้ำอีใหม่ปัตตาลี
ฝรั่งหาหลอกคนเงินคนที่
เดี๋ยวปะ
จ้าป้า
เห็นบอกเขาโดนไปบำหน่อย
อืม
พอแล้วป้า พอแล้วไม่เอา
ไหน
พอแล้ว
เรียกว่า
ไม่ไหวแล้ว
เอาลงนั่งว่าเราไปหวดหลังเลยอาจะโยกสองหัวพอ
ล้างมือเพื่อน
เออ
อืมอืมอืม
ไปพู
นุ่มเยอะแยะเลย
น้ำจิ้มมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมบ่ไม่บ่ก็ห่ออยู่นะ
ไม่หมดแล้ว
มาก็อยากน้ำหมาเลยครับ
แต่บ่
เนาะ
เอาไว้นะครับปุ่น
เราค่อยพูดหน่อย
ไม่เอาอีกเหรอ
ลูกชายจะบอกไปล้างมือไปอะไรเปียก
ไอ้โยงหยิบปลาพูดให้หลานด้วยนั่นน่ะ
มามันบ่กิน
เอาลูกมา นู่นน่ะ
มันสายหัวโอ้เอานั่นเจ้ะ
นี่ยัง เอาให้หลาน
เอาอีกบ่ถามเมื่อกี้ก็สายหัว ถามว่าเอาข้าวปุ้นบ่ล่ะสายหัว
ที่มันยังไม่ มันยังไม่หมดอ่ะ
โอ้ยนิดเดียวใส่กินนำกันเนาะ
กินเลยลูก
อะไรจะปวดเองเลยป้า
หึ
บอกห้าว่ายังย้ายไปปวดเอง
หึปวดแล้ว
เอาไม้เลยบานตอนน้ำจิ้มมาสองอันเลยบาน
เพิ่นใส่ข่อยว่าข่อยบ่ย่อเนาะที่ว่าข่อยใส่บ่ได้ค่ะมันถ่ายอีกรอบเดี๋ยวให้แม่มันยกข่อยว่า
เอาลูก
มันบอกให้โยกไปทางไหนบุ
มันตากแดด
แต่
เดี๋ยวก็เอาไปไว้หันเดี๋ยวก็มาตากแดดมันความจริงที่ตายตัว
ก็ตายก่อน เอาไว้สั่นดีแล้วมันได้อากาศอยู่บ้านเฮามันร้อนแฮง
ฮะ อืม อืมอืม
เอาลูกเอา
อากาศบ้านเฮามันร้อนแฮงบ่เลี้ยง
เอาเรา วางกล้องอืมเอาลงแม่แกะให้
อืม อืม อืม
อิ่มหรือว่า มันบอกไม่เป็น เออ
อืมอย่าพูดมากโกรธ
หยิบกินเลยตาร้องกับเบิ่งแต่กล่องว่าล่ะบอกอยู่ผู้เดียว
อ่ะ
ตืด
กินเออ
ยูทูบเบอร์
อ่ะ
หนูเคยปวดใครไปก่อน
อาจารย์วสันต์วสันต์นั่นน่ะเราลงสวนกล้วยเราน่ะ
ไอ้โปรด
ปวดเก่งมา
ไปถึงมันสวดแล้ว
เก่งนะลูก
หลายญาติพี่น้องกันเด้น่ะ
เขาสวดกันแล้ว
ไอ้นอนพึ่มนะเจมีหลานเก่ง
คนมาเรื่อยๆก็มี ไอ้ทิวก็มาจะจบแล้ว
เออ
กับพ่อมันเพิ่งมาสมัคร
อันนี้สวดได้ไหมเก่งไอ้ตูไอ้ตรงเก่งนะ
แสดงว่าไอ้ทิวอะมีคนลงชื่อไว้มัน
อันนี้บวชไหมบวชเจ้อันนี้อยากจะรอด อันนี้กลัวไม่รอดเลย
ดิว
อืม
ไม่รอดไม่
อ๋อ
ไอ้โปรเห็นไอ้ดิวไหม
ได้เขาไม่สึกให้
รอดเหมือนกันแหละ
ไม่เสร็จหรอกเขาบอกแล้ว
เห็น
เขาบอกแล้ว
เข้าโรงพยาบาลเขาก็จะเอาไปเข้าเอง
เข้าโรงพยาบาลนี้แล้ว
อืม
มันมาปักชื่อ
แค่สามอาทิตย์ไม่รอดก็ไปเอาอังคารอดเอ้ยรอด
กูเห็น กูเห็นมัน
เดี๋ยวให้ย้ายมัน
ไอโอน
ลงมาเอา
ใส่บาตรมาม่าละลายไปส่งกลางคืน
กูเห็นก่อนไอโอ๊ตอีก
อืมปากก็มีเบิด
กูก็เห็น กูเห็นตั้งแต่มันเดินเข้ามาแล้ว
ทำไมให้อดไปโยงไปเมื่อ
เป็นแน่
เห็นมันเข้ามา
กี้ยังไม่อดเลย ไปจิมเหมารถนุ่น
กูเห็นมันตั้งเลยจอดรถแล้วโคตรรวย
คนมาทำบุญ
อืม
ไม่ใช่ คนมาทำบุญกับเด็กเยอะวัดหนึ่งเขารวยอยู่แล้ว
พระซื้อให้เมื่อกี้ น้ำก็กินได้ เย็นท่านยังไปซื้อน้ำมากินกันเลยน้ำปั่น
น้ำก็กินได้ น้ำมันกินได้ตลอด
พระอาจารย์น่ะท่านไปซื้อเออบินมาส่งแก๊ปมาส่ง
น้ำปั่นก็มีตลอด ไม่อดเรื่องนะ ของกินไม่อดวัดหนึ่งก็บอกแล้ว
อืมอดไม่อด
กินดี
ไม่หิวหรอก
กินดีกว่าอยู่บ้าน
พี่โอดขนาดสวดพี่โอไปสวดมนต์ยังได้กินไอติมเลย
กับข้าวไม่ได้มีแต่ข้าวอย่างเดียวผลไม้ขนมนมเนย
ข้าว หืมผักเอา
ท่านได้บวชเป็นหยังบ่เรา
เพียบ
พอแล้ว
เน้นนั้นได้รับ นั้นได้
เอาเพราะ
อิหยังก็ถือศีลบ่หลาย
ไม่มีอดอะเมื่อกี้ยังไม่อดทั้งน้ำเป็นแพ็คๆไอติมเหมารถเลยเมื่อกี้
คือพระคือ เพิ่นให้กินได้
ฉันข้าวน่ะมีไม่มีแต่ข้าวมีไม่มีแต่กับข้าวเขามี
อ่าเช็ดขี้มูกให้หน่อยได้เข้าปากเลยนั่น
ไม่เห็นอะมองมาจากข้างนอกไม่เห็น
มีขนมมีผลไม้ทุกอย่าง
เช็คกี่โมงนะ เอาเสื้อเช็ด
มื้อเช้านี่ข้าวอิหยังก็มันฝึกสวดน้ำเพิ่นหลายท่องหลายเป็นปิดเทอมนี่ล่ะไปบวชโดนตีหัวก็ข้ามกรามแตกหัก
เนี่ยมันไม่หัดให้ลูกกินส้มเนี่ยมันกินไม่เป็นคือเยี่ยมสู้เยี่ยมไม่ได้เนาะไปต้องหนูต้องหัดกินส้มเดี๋ยวยายจะสอน ถ้าหนูไปกินที่อื่นน่ะสังคมรังเกียจรู้ไหมแล้วหนูกินไม่เหมือนชาวบ้านน่ะหนูเป็นเด็กอะหนูอายเขานะลูกอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอัน
อายผู้สาวเด้
เดี๋ยวลุง
เขากินแบบนี้เป็นอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวมันโตเป็น
เออ
เขาใช้มือ
บ่าวมันก็เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงสาบานกับว่า
ที่ซ้าย
อืม
แตะก่อนบ่กินส้มก็บ่กินส้ม
แต่ก่อนมึงมากินตะเขียบ
เออแต่ว่ามันเงี้ยเกี่ยว
มันกินมันคือกินได้
ที่หลังหนูต้องหัดกินอย่างนี้แหยมนะเห็นไหมน่ะ ถ้าไปกินที่อื่นน่ะอายครับผู้สาวที่นั่นน่ะอีอีเนอะอีนั่นก็ไม่สอนให้ลูกกินเนาะ
เมียกินตะเขียบ
หลานก็อยู่บ้านคือกันน่ะคีบ
มันน่าจะสอนลูกนะอีผาอีป่า
ปั๊บปั๊บอยู่นี่แม่พา
เดี๋ยวลูกไปกินที่อื่นมันมันกินที่อื่นมันกินไม่
ป้าเฮ็ดบ่เป็นเด้ ตะเกียบไอ้ป้าคีบบ่ได้เลยแต่มันบ่ติดอะ
มันไปที่อื่นมันจะกินไม่เป็นไม่ใช่อะไรหรอก
ก็ซ่อมมาใครอยู่
ดีตัวมันไม่ซิดให้ป้าดู มันซิดอย่างเงี้ย
อืม
คิดไปตัว
โอ้
แล้วมันก็คายลงถ้วยเดิม
โอ้
ไม่ได้ยายนอมยายนอมบอกแล้ว
เคยตัวไม่ได้นั่นนะไปกินที่อื่นมากินกับเราได้อยู่
ตะกี้ ตะกี้ลูกชายน้อยๆที่ล่ะพักไปพระโขนงกันบ่เที่ยวพระโขนงพากลับมาไหม
ก็แกะไปโอ้ย
พาลูก
โอ้ยหลานป้าเนี่ยกินตะเกียบไอ้นี่ป๋อเลยค่ะ
พาลูกกินก๋วยเตี๋ยวไหมลายกินหยังกินข้าวให้กิน
แอมเอง
เนี่ยอย่าง
ก๋วยเตี๋ยว
ทำเองหนูก็แกะเอาสิ
อีแหยมนี่เนี่ยเนี่ย
มันเห็นลูกชิ้นเนาะเด็กน้อยเนาะมันก็บอ
แกะเอา
ทำหัว
กว่ากินก๋วยเตี๋ยวเวลาสิจีบเป็นอยุติว่าซั่นผู้แม่อยากอายไหมพะ
อีแหยมเนี่ยใช้ได้หรืออีแหยมกินเป็นเนี่ย
ฮะ
อยากอายว่าลูกยันลูกกินก๋วยเตี๋ยวจีบบ่เป็นไหมมึงจีบก๋วยเตี๋ยวเป็นอยุติว่าซั่นว่า
เออ เออ ไปกี่อายผู้บ่าวแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวบ่สิกิน
ตอนนี้มันก็บ่ตอบดอกบัดนี้
เอ
อยากเขาก็เลยพาลูกกินแหม
ปล่อยมากรุงเทพใหม่ๆกินตะเกียบบ่เก่ง
เอมเอมลูกคนรวยคนนี้ลูกคนจน
เออ แต่ว่าบักเก่งอีหยังมันก็กิน มันมันก็เอาซ่อมเอาซ่อนก็ได้นะแต่ว่าบักนี่น่ะหยิบตะเกียบมาแล้วว่าคีบเอาคีบเอาลูกชิ้นแม่บ่มีหล่นแม่เอามันคือเฮ็ดเป็นว่ะ
บ้านมันรวยเอี่ยม อืม
เออขนาดป้าเฮ็ดบ่เป็นเท่าซุมื้อนี่คีบลูกชิ้นนี่โลนหน้าโลนหลังไปทั่วบ่ได้กินดอกเด้อ
เอาไปเบิ่งหนังกับผู้บ่าวข่อยบักเนตรที่ว่าอยู่นำนาทิน
ไปอั่นพาลูกไปเที่ยวพระโขนงนี่ล่ะ
บ่มักเขาดอกหั้งอยากเบิ่งหนังแฮง
พักอยู่อั่นหน้าโรงงานไทหัวหน้าหน้าหลายน่ะ
พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่กล้าจีบจีบบ่เป็น
จีบบ่เป็นแล้วอยากอายเขาเนาะหาเที่ยมันเขาเฮ็ดเหี้ยอยากอายผู้ว่าอีกเลยเนาะเขาก็ใส่
มันว่าเอ้าคือบ่กินเบิดบักถ้วยบักแพงมันว่าสมัยนั้นถ้วยจักบาทวะสิบกว่าบาท
ซ้อนซ่อมนี่แหล้ว
กินอยู่คลองตันจือได้เลยหกบาท กินซุมื้อซุมื้ออยู่นำยายน้อม
ทำบายกันหรอกต้องกัน
อยู่ตลาดหกบาท
ของ ของกินมื้อเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวหกบาท อืม
เขาก็
ต้องกัน
คลองตัน
อืมไปโรงพยาบาล
พออีเปิ้นว่าตัวเล็กไปซื้อน้ำตกให้พี่หน่อยคอยไปเอออยู่ซอยไหนพี่อยู่ซอยข้าวเหนียวคอยไปย่างหาจนว่า เอ้ยพี่หิวข้าวก็หิวไอ้ตัวเล็กแล้วเว่ามวนเนี่ยเราเคยด่าข่อย แล้วเราก็ดีพร้อม เขาไม่เคยแบบว่าประจวบเขาอยู่สองคนมันจะลามกจกกระเป็ดวันลามเราเนาะไม่มี
กูอยู่อันหลังธนาคารนั่น ธนาคารนี่หยังอัน
พ่อไอ้เปิ้ลดี
ธนาคารอันลุ่มหงกันไหม
อืม
อายุข้างหลังกันน่ะ
ป้ารู้ไหมหนูเพิ่งรู้น้ำตกความหมายว่าน้ำตกหนูคิดว่าจะเป็นน้ำหวาน
โรงไฟฟ้าไหมมึงเห็นโรงไฟฟ้าบ่อยู่ข้างตันอ่ะ อยู่รออยู่รอสามแยกข้างตันน่ะ
เป็นแก้ว
ตกมาใส่
พี่ไม่มี ไม่มีได้ไงตัวเล็กลาบก้อยบ้านมึงอ่ะ ไม่มีนะอ๋อเขาเรียกว่าลาบว่าก้อยเหรอพี่ใช่เขาบอกอ่ามึงไม่รู้จักเหรอน้ำตก ไม่รู้จักหนูนึกว่าน้ำหวานพี่เขาขำแทบตาย อยู่กับเขาสองคนเยนอมไปทำงาน วันนั้นค่อยอะไรว่าค่อยค่อยหยุดมั้งค่อยขี้เกียจมั้ง
พอแล้วลูก
ไปมักตามเพราะว่า มีแห้งถ้าว่าอันพี่เจ๊เอาหมีแห้งนะว่าซั่นแม่
หนูเพิ่งรู้ว่าคำว่าน้ำตกคือลาบบ้านเรา
เอาลูกไปไปพอแล้วนะ
ก้อยบ้านเรา
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน่ะบ่
ลูกกินเยอะแล้ว
เออเพิ่งรู้ เหมือนพี่ออสพี่ออสทีนี้เสมียนไอพี่ออสเป็นหยังก็
เราเลี้ยง นะเราเลี้ยง
เป็นอัน
เราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ
ย่าน้อมเนาะเป็นเสมียน
สิบ่ สิสิสิบ่อั่นปล่อยไก่หั้นนักเที่ยสิพยายามว่าเขากินแล้วเขาเอิ้นอิหยังจำเอา
เห็นทั้งโลกเลยจ้ะ ถ่ายคลิปอยู่นะจ๊ะ
โลดเสียงบ่ออกดอก
ออกเบิดกล่องดี
แต่บ่บอก
นะลำโพงดีดี
เขาว่าเขาว่ามีแห้ง
นี่กะทิ
อืม
กินหมด
ไปหากิ
กินไม่อิ่มเลย
ไปหารอเบิ่งอยู่ซั่นบ่มีมีแห้ง
กินอย่างนี้ไม่สมอยากเลย เห็นเพื่อนกินแล้วก็อยากนั่งมากอยากจะมีอาการปวดหลังแล้วอย่ามา
มีหยังคือลวกบ่ใส่น้ำ
ตายแล้วกูช้านั่งสมาธินาน
เล่นเลย
เมื่อยเมื่อยเนาะปวดหลังปวดเอว
หมอนยันเลย
อืมมันคือเป็นแนวนี้วะ
เป็นใดก็บ่เซาดอกคันยามมันปวด
ไอ้บุญเล่น
นอนยามคืนก็ปวดพลิกไปพลิกมา
อ้าวยังว่าลำบากลำบนอยู่สมัยนั้นคอยเห็นที่โพดไปมาต่างยังมีแตลูก
อาบน้ำอาบท่าขาเหนียวพอลำบาก
อืมแต่ว่าหาบน้ำหาบอยู่
จ่ายตลาดทีละยี่สิบบาทได้ตังค์ทอนพร้อมเด้ไทยเอ้อ
อยู่น้ำตาเส
หาบน้ำหาบหลายอยู่
อยู่คลองตันน่ะ
ว่าหาบบ่ได้เพราะยายบุญตี
ฟังอยู่ในสลัมคลองตันล่ะอยู่โรงไฟฟ้าน่ะ
อยู่น้ำตาเสหาน้ำจากแม่น้ำขึ้นมาข้างบนนะ
หาบอยู่บ้านเฮานั่นแหละ
พ่อแท้ๆแอมซื่อ
น่าจังเอากินด้วย
มันเป็นแม่น้ำไปบางหันแล้วแม่น้ำบ่มีแล้วมีน้ำ
สั้นคือสิตายถ้าจะหาบน้
ขนมจีนอีกไหม
เออ
ำนะ
ขนมจีน
โอ้ย
เอาจริง
สั้นคือหยัง
เช็ดขี้มูกก่อนเอาเสื้อที่
ๆและตาแท้ๆแอมซื่อ
อันนั้นมันไหลลงเบิดแต่กี่สั้นกว่านี้
เออนั่นแหละ
อืม
มันบ่มีน้ำเลยที่เข้าไปน่ะ
และยายแท้ๆอะ นี่ไง
ประโยงขอขนมจีนนะจ๊ะ
และคนนี้คือใคร
โอ้ว่ะป้าหามน้ำขึ้น
หนูถามว่าคนนี้คือใครมันบอกว่าควาย
ได้ อืม
แม่แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงพูดผิดก็เป็นควายกระทุงเลย
พี่แอ
บ่มี
เอาว่า
มเอาอีกไหม
ย้ายไปทั่วเด้อพวกมึง
พี่แอมมาขนมจีนอีกไหมลูก
ย้ายได้เลี้ยง
เอาไหม
มันบ่มีรถเข็นอะไรสิเนาะ
ตัวบ่ตายก็ย้ายเด้
ไม่เอาแล้ว
ไอ้อิหยัง
ไปจะไปหาด่ากันไปทั่วเด้อ
รถเข็นก็ขึ้นบ่ได้ทาสั้นปาน
อืม
อีหยังอะประโยง
นี่กลายเป็นแม่เลี้ยงอ๋อแม่เลี้ยงเอาไว้นี่
น้ำอิหยังอะ แม่น้ำแม่น้ำยมบ่
แม่น้ำยม
บอกว่าจะ
พิษณุพิษณุโลกเนาะ
แต่กี่ป้าอยู่น้ำมันเต็มเลยมันเป็นแนวนั้นนะ
ฮะ
บางอย่างมันความมีมันแห้งเนาะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
สองฟังต้องลงมาอาบน้ำอะ
เนี่ยแอบ ใช้มือเนี่ย
ป้าก็ไปอาบฟังหนูก็มาอาบฟัง
ก็กล้องมันไม่เห็นเนาะ
มีน้ำตลอดมันบ่สกปรกบ่มีแต่ปลาคือซุมื้อ
มันไม่เห็นเนาะ
แม่น้ำยมตะกี้มันเป็นแนวนี้
กล้องนะ
มันเป็นดอกสีหยังวะยาย
ขออนุญาตนะคะ
ก็เลยเบิ่งทันล่วงเร็ว
ชมพูตัวเขาทาเจมบางอยู่
เออ
บังให้บังให้
ล่วงเร็วเนาะ
ขออนุญาตนะคะ
สีขาว
สีม่วง
เรื่องชมพูสีม่วง
ล่วงเร็วมาว่าจะมาดูอยู่
ส่งไปให้ดูอยู่
ที่ว่าสองหมื่น
สองสามหมื่นได้
เออ
คลิปไปไอ้ไปโยงกินหมูกระทะข่อยก็บ่ทันเห็นเท่าเดียวนี่
ไปมา แบบมันเริ่มมันเริ่มตอนยอดมันสิออกดอก
เป็นจังไดบุญบ่เด้ง
อันไหน
ฮะ
ว่าทันเห็นเท่าเดียวนี่คลิป
หมูกระทะ
อืมแปลก
ขออนุญาตนะคะ
บ่มี ไล่เบิ่งเบิด
บ่ถึงของร่องอยู่
จ้าเฝ้าไปใส่บิดคักบิดแน่เนาะประเทศไทยเอ้ยไฟเขียวก็บ่จอด
โอ้
เออ
สงกรานต์เด็ก
เจ้ายา
ผู้เขียวก็บ่จอดเลย
มีคนใช้มือ
มอไซค์
ของการก็ตำกายร้อยกว่าคือเก่าแล้วมันพันน่ะแต่ละหมู่บ้านนี่
ตักน้ำจิ้มหน่อยลูก กินดีๆทำอย่างนั้น
แต่ละอำเภอ
กินดีๆ
เดี๋ยวก็ ไอ้
อีก
นี่หยังยม
คุณพ่อคุณ
ยมบาลเตรียมไว้แล้ว สงกรานต์เตรียมกระดานไว้แล้วไผเบิดดวงเบิดสงกรานต์
เอาผักอันนั้นให้หน่อย กูปวดผักอันนั้นให้หน่อย
โอ้หลายพ่อ
ยมบาล
ไป
แม่
น่า
ขี่รถ
ลูกตะ
กินไหม
มาโดนหรอก
ลิโตนบ่ฮอดบ้าน
ของปลา
ดวงไผเบิด
โคตรเค็ม
พ่อแม่ลูกบ่ฮอดบ้าน
ไม่ได้นะลูกไม่มาคุยขยะหนูกิน
เออ ลองชิมดู
บ่ได้เมาเด้
อิ่มแล้วไม่ทำ
กูไม่รู้กูรู้นะ
พ่อแม่ลูกบ่ได้เมาเด้อพี่กาย
กูขี้
บ่ฮอดบ้านตะลิโตน
อืม
ตายเบิดเรือน
ขี้อะนะ
อยู่ไส
ไอ้ข่าวเด้สงกรานต์ปีกายต้นต้นไม้
โคตรเค็ม น่ากิน
เจ้
รับใน
พากันไปไส
โอ้โหขี้เยอะ
พี่โปรดพูดดีๆปู่ถ่ายคลิป
สมมุติว่าไปป่าป้าไปอิหยังอันไปบุญน่ะหรอกตาย
โอ้อึ อุ้ยอึเต็มเลยอ่ะ
ตะลิโตนบ่ฮอดบ้านจ้ะ
มันผู้เฒ่า อย่างนี้
อึโคตรเยอะผมกินอึไหม
อืม
อื้อหือพวกนี้สองตัวนี้อิ่มออกไปเลยไป
พ่อไปตัวชีพตัวแดนและตัว
กินอิ่มแล้ว
ไปกิน
ปู่
ออกไปเลย
ข้าว
ย่าบอกว่าปู่ถ่ายคลิปอยู่
พูดจาพูด พูดจาไม่เพราะ
เอาแนวเพิ่นกินข้าวบ่ได้
แต่มึงย่างเมื่ออยู่ดอกเว้ายาก
เขาไม่เห็นเข้าสังคมก็เพราะอย่างนี้แหละลูกหนูต้องดูคนที่เขาทำตัวดีๆไม่ใช่ไปคบเพื่อน
เขาจึงบ่ให้ไปนำไปทาง
ไป
พ่อ
ใด
พูดอยู่
แม่มัน
ก็ช่าง
วัดไม่ได้นะลูก
ไม่สั่งพ่อมันไม่สอนแม่ไม่สอนมันก็เป็นแบบนั้นน่ะน่ะ
ไม่ใช่ไปคบเพื่อนซุยๆหนูก็ซุย
เอาลูก
ดู
เอา
ตาม
เยี่ยมดิน่ะดูเยี่ยม
โปรด
ถ้าเอา
มันน่ะ
เอาไปเลยหยิบเลย
ได้ยินไหม
ยาตัด
อะไร
ไปกินที่อื่นน่ะ มันหนูอายเขานั่นน่ะ หนูต้องกินให้เรียบร้อย
ช่างมันหนูไม่อาย
โอ้ยอยากให้เห็นลูกอันนี้ง่ายมันกินข้าว
บางคนเขาก็ว่าเราดีบางคนเขาก็ไม่ชอบเราไปด้วยนะเพราะเรากินมุมมาม
อันนี้บ้าแต่แต่อันนี้ที่อื่นอ่ะต้องทำ
เม็ดเดียวก็ไม่ติดจาน
ขนาดสอนอยู่นี่มันยังเถียงแล้วจะไปฝุ่นมันจะไปชกปากเขาบุตรเขาก็บอกมันน่ะ
แหยมพอได้แล้วน้ำมาเผ็ดเดี๋ยว
ตกบ่ได้
ท้องแตกตายเลยนะ
ปล่อย
ดอกพอมัน
เดี๋ยวท้อง
มันเถอะมันกินน้ำปล่อยมันยายไม่กินก็ด่ามันมันจะกินเท่าไหร่ให้มันกินไปน้ำมันอิ่มก็รู้ตัวมันเองอะเด็ก
สิขามัน
มันเผ็ดมันกินหรอก
ใจเผ็ดจะตาย
เอาบ่ เอาบ่
เอาเอาอีกอันหนึ่ง
อืมไปเถอะ
บ่บอก
ว่ามันกินอะไร
นั่งดื้อๆบ่แม่นผู้นี้
เด็กพวกนี้กินเผ็ดกันได้ลูกหลานกินไม่ได้อย่างเงี้ยนะนี่มันเผ็ดนี่น้ำพริกผู้ใหญ่นะเนี่ย
ไม่อิ่มห้ามกลับ
มันกินแล้ว
อะแซ่บขอบคุณเจ้า กับไอ้มื้อเช้าเนาะประจวบแซ่บ
อ่ามึงใช้กูหยิบใช่ไหม
อิ่มก็พออด
แล้วทีนี้มึงก็เปลี่ยนความเป็น
ตายแล้วเรา
ที่หยิบหยิบปลาแบบนี้
เห็นไหมเหรอ
เอาหยิบมาใส่นี่เนี่ยกิ้วดู
ยายกับเซ่เหรอ
โอ้ขาข่อยมาสิได้
เออเอาเยอะไหมเพื่อน
ตอนข่อยก็ไปบวชได้ท่อนตัวข่อยหนักแล้ว
กินได้แหยมจังมืออยู่มันเอากิน
แบบ
จังบ่ได้
บัวเนื้อมือ
มึงลองชิมอันนี้
เลย
เอา
ดู
ไว้ไหนวะ
บ่อึดบ่อยากกินมันอิ่ม
แล้วก็ แล้วมึงก็มาชิมอันนี้
ใครบ่อิ่มหามลูกนะ
รสชาติมันแตก
ลูกเจ้ามานั่งรออยู่
ไป
กินข้าวแล้วบ่
กินไปแล้วคันบ่กินมันสิอยู่ลักษณะนี้
อืมชิมแล้วมาชิมอันนี้
กินแน่เนาะลูกหลานเนาะ
ก็จะไปถามบักร่องสิร่องมันผู้ใดละนั่งอยู่น่ะกินคำบักใหญ่
หาถุงมาใส่ขยะ ไปล้างมือ.
ฮะ
ไปหากินน้ำก่อน
ทั้งสอง
นี่ไงน้ำในแก้วนี่
ไม่ป้าเราไปล้างน้ำเก็บไปนู่นเบื่อเดินตาย
แต่เนื้อกิน จากนั้นก็ไปเพราะเราแต่เนื้อกินแล้วก็อร่อยเลย โอ้ย
นั่นพลักคุณ
อร่อยโปรดก็กินดิก็ไปวางก็ไปวางแก้วน้ำแบบนั้นอีกแล้ว
ตั้งเจ้าน้ำใส่ตั้งเจ้านั่นบัดนี้
เฮ้ยแก้วน้ำหายไปไหนวะ
กูเดี๋ยวตดเดี๋ยวไม่ทันหายเหม็นเลย
อืม
มันหาอยู่นะ
มึงอย่า อันนั้นอย่าทะลึ่งหลายไอ้โปรด
มันสกปรกไปวางงั้นไม่ได้
เขายิ่งว่ายิ่งเขายิ่งสอนหนูจะยิ่งทำแบบนั้นมันไม่ดี
แต่มันโตมาอย่างน้อยอย่างดึงเขาบ่เอิ้นโปรดเด้อเขาเอิ้นเปรตเด้อบัดนี้
ว้าย รอบสัตวรรษรอบปีประจวบมามึงกลัวประจวบมั้งบ้านนี้
บักเปรตเด้อ มันสิเปลี่ยนเด้
น้ำแรงเชี่ยวโจกเลยไม่เคยน้ำแรงเลยบ้านนี้
ไปเปิดปั๊ม
เปิดปั๊มไม่ได้เหรอ
เปิดไป
ถูกใจมากน้ำแรง
ไม่ใช่ครับ
เนี่ย
โจกเลย
เปิดปั๊ม
พา
ไหนดูแหยมดิโอ้
เหรอ
ถูกใจมาก
ยแหยมสองกูหมดเลย
เปิดปั๊มเหรอ
พี่เจ้าบอก
ปั๊ม
ปวดท้อง
บ่หู
เปิดเปิดปั๊มไว้ไม่ปิดมั้ง
เจอเจอ
ฉันได้ปิดหรอกแต่ว่าน้ำมันดันมันแห้งไง
เปิดปั๊มไว้ เปิดปั๊มมาดังไปถึงก็สุด
อืม
บ่
อยู่
เปิดไปเสียปาก
เปิดปุ๊บแล้วเดี๋ยวจังบ่แห้ง
เสียงปั๊มมัน มันดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กบอกปันหมาขี่กัน
พูดได้ยังไง
เสียงน้ำนะ
นึกถึงอะไรน้องกูเพื่อนกันไม่มีติดโอ้ยตายกูอกมันอกตันซึก
เอาไปถ่ายรูปคู่กัน
หนูล้างซันไลด้วยนะลูกอย่าล้างน้ำเปล่าไปล้างซันไลเลย
เอาไปถ่ายรูปคู่กันที่ใครหล่อลูกยายฟากับลูกยาย
กูจะล้างไปทั่วทีบแล้ว
จวบ
โอ้ยมันสู้ลูกไม่จบไม่
สูมันแห่งยางกูแห่งสังแห่งยาง
บางทีบาง
ได้หรอก
แค่น่ะ
มันเหตุบอกคือบ้านเขาเลยเนี่ย
เขาขาวเขาสูง
ไม่ไม่คือบ้านคือช่องบับมันน่ะโอ้ยเปื้อนรถ
เฮ้ย
มันเป็นบ้าแล้วกูบอกไปล้างข้างใน
เดี๋ยว มันจะลื่นแทนจะไปล้างตรงนี้มันจะได้เหม็นคาว
อ่าง
มันมีน้ำที่ไหนเนี่ยโอ้
เมื่อน่ะมันลื่นว่ามักยางเปียกเปียกแฉะ
มันจะลื่น
หาเอ้ยอิ่มบอกฟังที่ไหนล่ะยำยำยังไม่ทำอยู่ จะโดนตีแล้วไปถึงบ้าน
ตาได้โยงมึงเหมาเลยนะเนี่ยโยงกับตาเอกเหมาเลยนะเนี่ย
อืมตายแล้วเหมาอีกแล้วเหมาตาเอกก็ได้เนาะเอกเนาะเขากินสองคนเนาะเลยเนาะ
เขาถอยกันหมดแล้วไอ้พระไอ้จวบก็ ไอ้จวบก็ไม่กินสมอยากเลย
ผู้อื่นก็ถอยเหมือนแล้วเขาสู่ตายแล้วเขา
เด็กไม่อยาก
เดี๋ยวก็บ่นหิวในจวบนะกินไม่สมอยาก
จับแล้วพี่น้องเอ้ยกินบ่ออกหมดปลาทูสามตัวแล้ว
โอ้ยกูอิ่ม ตัวเดียวก็ไปเปิดเนาะ
เอาบ่ผมหลายๆแซ่บๆบ่กิน
มากินใหม่
อืมแบบแห้ง
เขาปิดแล้วกล้องนะ
หนึ่งประตู
ไม่เหลือก็เก็บไปตัว
เดี๋ยวมึงจัดแก่นกิ่งให้เขาหน่อยนะ
มันจะ มันจะยากแค่หยังเหลือก็เก็บไปตัวเฮ้ย
กินไปเรื่อยๆ
โย่ง มึงเอาไกลๆไปจัดแก่นกิ่งให้เขาหน่อยเลย
ป้าเหรียญร่วงแล้ว จวบ
อะไร
เอามันก็บาสิเอิ้นมาฝังให้
เหรียญป้า
หึ
เหรียญป้า
ปลูกต้นไม้แหม
เหรียญเขาไหนไหนตะไกรอะ
ถ้าบอลปลูกเอาไปไว้แล้ว
นี่ไง
อืม
ปลูกจะไปปลูกยามใด
ระวังลื่นนะไอโอ๊ตมันเดิน
เอาบอลปลูกเอาบอลว่าแต่
กูไม่อยากจะเดินแล้วกูกลัว
อย่างนั้น
มันจะสั่งไม่อีกปลูกทีเดียว
ลื่น
ระวังระวังโอ๊ต
มึงไปดูมึงกินเสร็จมึงไปดูปูนกูหน่อยนะ
เก่า
ไหนตะไกอยู่ไหนเป
ที่หน้ามากู
เป
จะจะให้จ้างให้มึงก่อยนั่นนะ
เป ตะไกอยู่ไหน
ยายน้องยายน้อง
ปูนหยัง
ก่ออีกขึ้นสักสองก้อนบางต้นฮะ
ยายน้อง ยายน้อง ยายน้อง
ฮะ
ดีบอกลูกสาว ป้าป้าอุ้ยคุยบ้านป้า
เราบ่มีลูกสาวเลย
หมูกระทะโอ้ย หันมาพี่
คือห้าม
หมูกระทะ
ลูกสาวเราก็มีคนเดียว
เล่าบ่สัน
เล่าตัวน่ะ
โอ้
แย้มระวังรถ
เล่าตัว
เห็นแต่ข้างหลังว่าลูกสาว
เล่าตัว ลูกสาวเราไปทำงาน
บ่แม่นทางคุณถามทาง
คุณยายตัวน่ะ
คุณยาย
คุณยาย
หวีผมมันผู้สาว
เสื้อเราก็หวีโอ้เราแต่งตัวกันได้ลูกเราเรา
ครับพี่น้องไปได้ครับอิ่มแล้ว
เออนึกว่า
นุ่งขาสั้นแล้ว
ครับ
ลูกสาว
นุ่งขาสั้นแล้วก็
ขอขอบคุณขอบคุณครับ
นึกว่าลูกสาว
นุ่งเสื้อตัวยาวๆ
ขอ
เรา
คุ้มมาหอดหัวเข่างามๆแล้วนุ่งแล้วหูจักแต่งตัวเด้เขาเห็นเพิ่นแต่งเขาเห็นแต่งบ่เป็น
มารับส้มมื้อนี้ เมียงปลาทูครับพี่น้องเมียงปลาทูแซ่บหลายครับ
ก็นึกว่าลูกสาวเราเบิ่งข้างหลัง
สวัสดีครับ
เบิ่งคัก